ตัวใหญ่ๆมันอยู่ลึกยังไม่กินตัวละโลโลกว่ามันอยู่ลึก ตัว รุ่นๆมันจะกินก่อน แต่ตัวขนาดนี้กำลังกินลูก ไซส์ประมาณเจ็ดแปดขีด ตัวนี้ใหญ่หน่อยแปดขีดเกือบโล ตัวนี้อ้วนมากเลย แสดงว่าอยู่นานละ อ้วนมากเลยลูกตัวนี้ เกือบโลอะ จะเริ่มกินลึกไปเรื่อยๆ โอ้ยเหยื่อจมช้า เหยื่อจมช้ามากเลยบีบน้อยไป จะเสียเวลาลูกถ้าเหยื่อมันจมช้าเกินไปมันก็จะเสียเวลา แรงดีตัวไม่ใหญ่แรงดีกระชากดี ครึ่งโลเองลูกมันกระชากแรงถ้าไปใหญ่เลย ครึ่งโล